ค่ะ สวัสดีค่ะ จะสอนวิธีการลบคลิปใน TikTok นะคะ ลบยังไงนะคะ ใช้เวลาแค่ไม่ถึงนาทีค่ะ เริ่มเลยค่ะ ไปที่ TikTok นะคะ
ใส่ใจได้แค่มองใส่มองได้ทั้งปลา
เลือกคลิปที่เราต้องการจะลบนะคะ เราจะลบคลิป
บอกว่า
ค่ะ จะลบนะคะ
ครีมนวดสมุนไพรตัวนี้
ไปที่ปุ่มเห็นไหมคะปุ่มสาม
คุณพ่อบอกว่าใช้ดีมากๆส่วนตัวก็ใช้อยู่นะคะ
จุดนะคะคลิกเข้าไปค่ะ แล้วก็เลื่อนข้างล่างค่ะ
เป็นครีมนวดสกัดจากเมล็ดลำไยค่ะ ปลอดภัยเป็นผลิตภัณฑ์จากธรรมชาตินะคะ
เห็นคำว่าลบไหมคะคลิกเข้าไปค่ะ แล้วก็ยืนยันค่ะ
ปลอดภัยแน่นอนค่ะ
หายไปแล้วค่ะ คลิปหายไปแล้วนะคะ เช็คดูอีกรอบ หายไปแล้วจริงๆค่ะ หายไปแล้ว โอเคนะคะ